ทุกคนวันนี้เรามากับขนมไข่กรอบ นี่ คือโคตรน่ากินอะ ทุกคนเคยกินขนมไข่แหละ แต่ไม่เคยกินแผ่นใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม มันจะกรอบขนาดไหนมาลองชิมกันดูดีกว่า โอ้ อันนี้หน้าทุเรียน มันก็ไม่ได้เชิงกรอบแบบขนมเลนะ แต่มันออก ไม่ใช่ขนมไม่ใช่แบบนุ่มๆเหมือนแบบ มันซุยๆ มันแห้ง อันนี้หน้าทุเรียนเธอ อันนี้หน้า ทุเรียนเหมือนกันหรือเปล่าทุเรียนเหมือนกัน อันนี้น่าจะเป็นลูกเกด แต่กินแล้วเลอะเทอะไปหมดเลย คือดี มันเป็นผงแบบนี้ กินแล้วก็จะเลอะเทอะหน่อยเพราะมันชิ้นใหญ่ ว้าวไหม ไม่ว้าวหรอก เหมือนขนมทั่วไปแหละ <coughs> ผงเข้าคอ แต่ที่มันว้าวคือมันใหญ่นี่แหละ มันใหญ่กว่าหน้าฉันอีกเธอ แต่ก็อร่อยอยู่ แต่กินลำบากมันแผ่นใหญ่ไง เธอดูสภาพโต๊ะฉันนี่ทำคลิปสิ ว้าวไหมล่ะ ขนมไข่กรอบ แผ่นใหญ่ ว้าวมาก ที่ว้าวไม่ใช่อะไร เธอดูสภาพโต๊ะสิ <laughs> หน้าทุเรียน ทุเรียนทอด เคยกินแต่ขนมไข่ที่เป็นชิ้นๆใช่ไหมล่ะ ขนมไข่กรอบ ว้าวมาก ว้าวที่สภาพมันเป็นอย่างเงี้ย